ไม่แดงไม่มีแรงขับกับรถเก๋ง ห้า ประตู Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ได้ปี สองพันยี่สิบ ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็วันนี้มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ และใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ ราคาถูกผ่อนถูก วันนี้น้องแหม่มจัดมาให้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ไม่เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งอเนกประสงค์นะคะกระทัดรัด คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกและภายในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ได้สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบแบบสีจัดจ้านนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะเขาก็ได้เป็นสีดำนะคะดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบมาเหมือนรังผึ้งเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็ถือว่าออกแบบมาทรงสปอร์ตนะคะ เพื่อให้รถดูกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะคะ โลโก้ Mazda นะคะ ก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลนนี่เลยนะคะ Daytime Running Light นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนด้านล่างก็ตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มรถนะคะ ให้ดูหรูหราให้ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสีตัวรถก็อย่างที่บอกเลยสีแดงนะคะ นี่สีเดิมโรงงานนะคะ รับประกันได้นะคะของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอนะคะ รับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นล้อแม็กเดิมจาก Mazda เลยนะคะ ยางนะคะก็เป็นยางแม็กซิสอย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็ยางขอบสิบห้านะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆเลยนะคะ น้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลย ร่องยางก็คือยังลึกนะคะ ขับขี่เลยนะคะ สามสี่ ปีก็คือขับได้ยาวๆเลยนะคะ ซุ้มล้อด้านในนะคะ ก็ไม่มีสนิมนะคะ นี่ก็สภาพเดิมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถอ่านี่นะคะขอให้ดูเลยนะคะว่าของเราเป็นรถเดิมโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกก็มีมาให้นะคะ กระจกก็เป็นสีแดงนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลย มีขอบแบบสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีแดงนะคะ ก็ถือว่าสวยงามเลย คิ้วกันศาสตร์นะคะ มีมาให้ครบนะคะ ฟิล์มนะคะ น้องแหม่มก็ติดฟิล์มใหม่ให้ตั้งสีบานเลยอ่ะมาดูโครงสร้างภายในนะคะอ่ะให้ดูเลยนี่ เม็ดอาร์คนะคะ กระดูกงูหรือว่าขอบยางนี่คือแน่นเอียดนะคะ เหมือนสภาพรถที่ยังไม่ค่อยได้แกะนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะให้ดูเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีตัดต่ออย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ บอกเลยว่ารถของเราสวยจริงนะคะ รับประกันได้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะนี่ ขอบยางนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยอ่านี่ แกะให้ดูทุกบานเลยนะคะว่าเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะนี่อ่านะคะ มั่นใจได้นะคะ ของเรารถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนนะคะ หัวน็อตต่างๆก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะออกมาพ่นนะคะ นี่คือรถสภาพเดิมเลยนะคะอ่านะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่กระทัดรัดเลยนะคะสำหรับ Mazda สอง นะคะ ซึ่งเป็นรถเก๋งห้าประตูนั่นเองนะคะ ดูภายในไปแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะอ่านี่เลยสำหรับไฟเบรกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ในส่วนของ แอล อี ดี แล้วเนาะแล้วก็นี่เลยนะคะ ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ไฟเบรก ไฟท้าย ไฟเลี้ยวก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย เซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้ถึง สี่ จุดเลยนี่ ก็ถือว่า Mazda ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะคะ กล้องมองหลังมีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเปิดประตูด้านหลังให้ดูบ้าง นี่ โอ้โหนะคะสำหรับภายในนะคะ ตรงนี้นะคะที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็ให้ความกว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ เป็นกำมะหยี่นะคะ ตัวนี้ ยางอะไหล่นะคะ มีมาให้ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ซีลต่างๆ รอยเชื่อมต่างๆ ก็เก็บได้ดีเลยนะคะ ถือว่านี่อ่านะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบแบบรถอเนกประสงค์นะคะ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ กระทัดรัดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะได้เนาะด้านหลังอ่ะมาดูโครงสร้างฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะอ่ะให้ดูหัวน็อตกันก่อนเลย ให้ดูหัวน็อตที่แผงประตูเลย ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีรอยที่ถอดมาพ่นอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะคะ ของเรารับประกันได้ นี่เลยนะคะ และที่สำคัญของน้องแหม่มนะคะ ตรวจนะคะมากกว่า หกร้อย กว่าจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทชิเชอร์หรือว่าจากกูอินสเปคชั่นเนาะอ่ะให้ดูเม็ดอาร์คกันอีกอ่ะแกะให้ดูทุกบานเลยนะคะ มั่นใจได้ของเรา ซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอนนะคะ เสรีไทยรถสวย ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราการันตีได้เลย ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะอ่าและที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าเป็นระบบ Smart Entry นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องแหม่มจะใช้งานให้ดูนะคะสำหรับตัวนี้ให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนปึ๊บโอ้โหเหนียวจริง เหนียวจริงอะไรจริงนะคะมันรถที่แบบเจ้าของเก่าซื้อไปไม่ค่อยได้ใช้นะคะตัวนี้นี่ให้ดูเลยความเนียบของเม็ดอาร์คนะคะ แบบเรียงสวยกันแบบนี้เลยนะพี่ๆใครที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์และก็ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะได้ตัวรองท็อปด้วยนะคะสำหรับ Mazda สอง เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะบอกเลยว่าเจ้า Mazda นี่ออปชั่นก็มีมาเพียบเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมต่อภายในกันเลยค่ะอ่ะมาดูภายในกันบ้างนะคะมาเริ่มนี่เลยนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่านั่งได้เยอะนะคะแล้วก็อย่างที่น้องแหม่มบอกเลยนะคะเป็นรถที่ทำมาเพื่อความอเนกประสงค์นะคะความกระทัดรัดนะคะสำหรับใครที่ตัวสูงหรือว่าตัวใหญ่นะคะอาจจะไม่เหมาะนะคะหรือว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆก็ถือว่านั่งโอเคเลยนะคะระหว่างเบาะด้านหน้ากับช่วงหัวเข่าหรือว่าศีรษะกับเพดานด้านบนนะคะแต่ถ้าใครตัวใหญ่อันนี้น้องแหม่มไม่แนะนำนะคะเพราะน่าจะอึดอัดเกินไปนะคะถ้านั่งระยะยาวๆนะคะอาจจะมีเมื่อยได้เนาะแต่ถ้าตัวเล็กๆนะคะบอกเลยว่านั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะและเบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะนี่จะออกแบบสีน้ำเงินน้ำเงินหรือว่าสีกรมนั่นเองนะคะเดินด้วยตะเข็บสีขาวนะคะเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบนะคะตัวนี้ก็เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะสามารถพับเบาะเก็บได้นะคะตัวนี้อ่านี่เลยนะคะใครที่สามารถใครที่อยากจะวางของเยอะๆนะคะก็สามารถพับเบาะตรงนี้เก็บได้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าว่ามีออปชั่นอะไรมาให้เราบ้างนะจ๊ะมาเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะจ๊ะอึ๊บอ่ะมานี่สำหรับด้านหน้านะคะตัวนี้ก็ถือว่าออปชั่นมีมาเยอะมากอ่ะให้ดูกุญแจก่อนเลยตัวนี้เป็นระบบ smart keyless นะคะจะไม่มีปุ่มที่เปิดฝาท้ายด้านหลังเพราะมันเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะตัวนี้เราสามารถเปิดด้านหลังได้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้ประตูก็จะเป็นระบบ Smart Entry นะคะตัวนี้ก็สามารถถ้าเกิดว่ารถมันล็อกอยู่นะคะเราเพียงแค่กดปุ่มนะคะด้านนอกรถก็สามารถปลดล็อกได้แล้วเนาะในส่วนของแผงประตูนะคะตัวนี้ก็ได้สีดำนะคะแล้วก็มีความเป็นผ้านะคะตรงนี้เขาก็เย็บด้วยผ้านะคะที่เย็บด้วยตะเข็บสีขาวนะคะตัวนี้กระจกนะคะก็เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วนะคะด้านนอกก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะตัวนี้นะคะกระจกฝั่งคนขับก็เป็นระบบออโต้นะคะปุ่มล็อกอะไรก็มีมาให้ครบนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะตัวนี้ก็เป็นหุ้มหนังแล้วนะคะแบบสามก้านนะคะนี่ตัวนี้ Mazda นี่เลยเดิมๆเลยนะคะ multifunction ซ้ายขวานะคะปุ่มควบคุมรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธนะคะแล้วก็คันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะตัวนี้อ่านี่นะคะหน้าจอ touch screen นะคะสัมผัสได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นี่เลยเกียร์ออโต้นะคะตรงนี้นะคะแอร์นะคะก็เป็นระบบ manual อยู่นะคะตรงนี้ power outlet มีมาให้ครบนะคะเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะเบรกมือก็เป็นแบบดึงนะคะตัวนี้ และยังมีในส่วนของตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะคะ ที่เราสามารถปรับเลื่อนนะคะ แล้วก็ดูหน้าจอได้โดยที่เราไม่ต้องใช้มือจิ้มหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ของเราได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ปุ่มเมนูนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็สามารถใช้งานได้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะคะนี่เลยนะคะ ก็ถือว่าอย่างตามรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม High Connect Sport นะคะ ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ปี สองพันสิบเก้า และก็นี่เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้นะคะ เป็น จี พี เอส นำทาง หรือว่าเรียกว่า Navigator นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในตัวของ Mazda สอง นะคะ ก็ก็จะมีลูกเล่นนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวน้องน้องแหม่มเปิดให้ดูเลย อ่า แต่เราต้องสตาร์ทรถก่อนนะคะ มันถึงจะโผล่ขึ้นมานะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของ Activate Drive Display นะคะ เป็นตัวแสดงข้อมูลในการที่เราขับขี่นะคะ และก็นี่เลย ไม่นะคะ คันนี้อย่างที่น้องแหม่มบอกเลย เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้น้อยมากเลยนะคะ สำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะจ๊ะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหนังเนาะ แบบหนังเย็บนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็นี่เลยนะคะ คู่มืออะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ ออปชั่นแบบครบมากนะคะ ครบเครื่องเลยนะคะ และภายในก็กระทัดรัดนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รถเก๋งสักหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ น้องแหม่มก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ Mazda สอง เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จดปี สองพันยี่สิบ ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าต้องจัดแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องแหม่มพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ อ่ะ มาชมต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ คันนี้ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้ และนี่เลยนะคะ เครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ นี่คานเดิม น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมเลย ให้ดูนี่เครื่องนะคะ เม็ดอาร์คพี่ดูนะคะ กลมสวยทุกจุด ไม่มีการปรับเปลี่ยน ไม่มีรถนะคะ อย่างที่บอกเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อน จุดแต้มสีนี่คือจุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะพี่ๆ และที่สำคัญนะคะ ของน้องแหม่มมีการตรวจนะคะ จากบริษัทที่เชอร์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ จากประเทศเยอรมัน หรือว่าจาก Full Inspection นะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ จุด มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ สวยจริง คุณภาพเกรด เอ ห้า ดาวทุกคันแน่นอนนะคะ และถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ตรวจพบตรวจเจอนะคะ ว่าเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า Mazda สอง คันนี้นะคะ ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ก็ สามารถจับจองได้เลยนะคะ เดือนนี้น้องแหม่มก็มีโปรโมชั่นนะคะ มาฝากลูกค้ากันอีกเช่นเคยนะคะ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ และยังไม่หมดนะคะ ยังมีขับฟรี เก้าสิบ วัน และบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้อีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ลูกค้าบัตรดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งนะคะ เงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน ก็สามารถออกได้แล้วนะคะสำหรับเจ้ามาด้าสองคันนี้นะคะ และใครนะคะที่ชอบแบบกระทัดรัดแบบทรงแบบไม่ต้องกว้างเยอะนะคะ แบบรถอเนกประสงค์นะคะ ออปชั่นเพียบคันนี้เลยนะคะ น้องแหม่มแนะนำนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับเจ้ามาด้าสองคันนี้ ใครสนใจนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ โทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับเดือนนี้โปรลดอลังปังทุกคันรอลูกค้าอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ